อันนี้
อยู่ในพุ่นอยู่ในพุ่นอยู่ในตู้นั่นในตู้
แมวก็อยู่หมู่โอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุ
โอ้ย เขาไป
เรียนนะ
บอน
เออเขาโลกให้มัน
พบพอกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องหลังจากเดี๋ยวลงคลิปมาหลายมื้อ
แม่น
พาน้องอาติมาเล่น
หนักดิ
เอื้อยอุ้มน้อง
หนัก
โอ้มันเดตีนกี่เดอยู่เลย
ดูตรงไหน
<laughs> ยาวกว่าเอื้อยเลยโอ้ สุดตัก ไอ้แท็กเข้ามาบางหันนี่ผัดบ่ตื่น
ออกกำลังหัวทัน พักหมอไหลลาย วันนี้
หาวใส่
ขี่รถไกลทาง
เอาใส่เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวร้อยเงี้ยว เงี้ยวเสือทินน้อย เงี้ยวเสือทินเลย
มันขึ้นแล้วมันลง
มันลง
เนียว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 
พัน หัวตัว
แง้มแค่อย่างแง้มตี
หยาดบอก
นั่นนะจาน
เนียวเนียวเนียว
เยอะบ่
อย่าเหนียวนะ
ร้อย มึงขี้เอาบ่แมลงสิปลามันนอนนำมึง
ใส่กล่องเล็ก
บ่
มาโตตัวนี้บอก
เอ
เออ
อสิบอกไง
นะใส่
สิโทรบอกไอ้ไข่เอาอัน
ใส่ได้โอ้ยนี่นะนี่
ผ้าอ้อมมาให้
กระตรงผ้าขาวที่ดอกนะ
กระโตก <laughs> กระโตกพัดขาวลาวยาว
เป็นเพชรดิ
กระถางเล็กเลยนะเดินชุดช่องตู้ ไม่ใส่จริงไม่ใส่จริงใส่จริง แล้วจะเห็นติดลาย กินเทั้งหายเทั้งห้อง
อะไรมันเป็นแซ่บ
บ่แซ่บ
เธอเป็นแม่ลูกอ่อนเธอก็อยากด้วยรู้
อ้าวอีนี่มึงพูดแบบนี้ อยากมีเรื่องเหรอ
เป็นแม่ลูกอ่อนก็ต้องกินหยังหมด
พี่น้องเอ้ยมันไม่ให้ฉันแดกอะไรฉันก็ตาย กินแต่ข้าวกับเกลือบ่ลูก
พี่เอ้ยให้แม่มันกินข้าวกับเกลือหน่อยพี่เอ้ย
เพราะว่าบอกว่าให้กินแต่ข้าวกับเกลือพี่น้องตายโลดขาดสารอาหาร
กินข้าวกับเกลือ
โอ้ยอีปีนะนะปกแน่ลูก
ไม่ได้ยินก็ชอบ
ว่า
ว่าบ่ให้เมียอดอาหารน่ะ
บอกให้อดอาหารให้กินทุกอย่าง
เราแพ้บอก
แล้วแต่แล้วก็จับมาบอก ก็จับกันมาอ่านนะ
โอ้ยไปหาแพทย์ก็เจ้าเลยว่าทุกอย่าง
อย่ายันตีเยเดเอา
อืม
เนาะ แล้วว่าเมื่อหน้านี่จะเหมาะอีก
เฮาก็บ่กินมัน มันใหญ่กินแล้ว
บ่ลูกบักฮำคือบ่นอนมื้อนี้นะ หึ
ลูกตัวได้ประเดะแสบป่ะ
ฮะพูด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 
บอกค่ะไปเอาลูกข่าว
เอาก็
ว่าเอ้ยคาดเราก็สิไปเอามาให้
ใช่จะซื้อใส่ก็แหละ
ตำหมักแตงนะเฮากินจนเบิดถ้วยเดียว
ก็ยังนั่นแหละยังว่าคาดเราก็สิไปเอามาให้
โย่เฮ้ยคงอยู่คนละที่เลย
เราสิกินน้ำมึงหูอยู่มึงเราจังบอกมึงว่าบ่เฮ็ดเผ็ดนะ เราก็ยังบ่สิถ่าจ้ำตำบักหุ่งน้ำเขาเราก็ยังว่า
คือจังหวะเราได้ยินแต่บอกว่าอีลอยมึงถาจำตำหูของเขาเด้อ
อืม
จับจับ
มันคือเงียบ
ผมเอื่อยสิลงมาหาน้องอีกแล้ว
มาค่ะ
เอาไปปั่นน้ำมัน ปลาว่าหั่นเด้ผ้าห่มก็สิซักมันหยัง
เรียกสิเห็ดอยู่ขนม
ทีนี้ได้นี่ หายมาข้าว ได้บ่คนละ
อืมกินปลาแดก
หากินแล้วมันแฉะได้
กินแล้วมันแซ่บบ่ลอย
ตำหมักแตงนะมันกินจนเบิด อยากเป็นแม่
กินให้มันนัว
บ่ได้ยากห่อขนมน่ะก็ตองไว้โลด
แฉะจน
เนาะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ เนาะไอตีเนาะ ฮะ บ่ได้ลุงเอ้ยคันว่าเฮาสิขึ้นมาเฮ็ดเด้อน่ะมาคันว่าสิขึ้นมากินน่ะอย่ามา
นาเบิ่งแล้วมันเห็ดหยังมัน
มันเห็นยังแม่ แม่จะเบิ่งดูมันเห็นยังอีลอยวะ
แล้วน้องแล้วน้องงั้นนะอยู่
ผ้าอ้อม
โอ้ยแต่แค่มันโลกโป่งเลย
ผ้าอ้อมกัดทางหลังนะ
ตัวนี้นะมัน
เขาไม่เคยนอน
ทางหน้านะมันลาดลาดหนาลาดหลัง บ่ลูก
มันหลัก
หึ
พ่อประเด็ก
พ่อไปแดกมึงก็ใส่เฮ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
มันคือขาวขึ้นเหลินป้าดตอนหมากหุ่งหันหน้า พี่น้องเอ้ย
ไปทิ้งคือบอกเอาอ่ะ
เก็บเลยเด้ เขาเก็บมาแล้ว ชุดแต่ว่าปลาแดกนัวใส่ซ้ำบ่วงนะยังคือเก่าอยู่
บ้าโทรประเด็กรถแซ่บกระดอกแกงหน่อไม้อยู่ติสามเถื่อยังบ่ได้ออก
ปาดเว้าเป็นตาสันสิมาเอาแต่บาด
<laughs> โปร
น้องแคท
โปรโมทโทรศัพท์เออโปรโมทโทร
อันนี้กินอยู่นั่นน่ะ ท้องนาทีมาป่านี่กินหวานลงรวยๆอยู่แค่แต่เจ้าก็จะกินของเฮงตัวเองเลย
ว่า กูจนว่าให้เพิ่นแม่เอ้ยเจ้ากินข่มเหงตัวเองแล้วนะท้องแตกตายอยู่ว่ะ
ปลาแดกคนแซ่บนะ
อ้าวโล35,000
เอ้าสิบอกว่ากินข่มเหงแนวใดกูน่ะอิ่มแล้วสันท้องกูน่ะแน่นเลยหักปากกูน่ะยังอยากอยู่ภาสิว่าแนวใดซั่นน่ะสามเทื่อย่ายปลาร้ากินข้าวน่ะ
มันคือมียากิน
สิบ่ให้ว่ากินข่มเหงตัวเองแนวใดเนาะ
โจ ยาหนักลาย
โทษนะเฮ้ยบาดนี้
หึ
แต่คือเรื่องกระสร้างมันนะ
มันคือเป็นสีแนวนี้เฮ้ย
ใส่ปลาแดก จะ ปลาแดกทั้งปลาแดกปรุงทั้งปลาแดกบ่ปรุง
อันเจ๊สายแดกบ่อยู่
มันบุกครัวเธอเนาะ
เพราะว่าจัดหนักเฮ้ยสาว่าให้เธอแนวนี้แล้วเธอมาให้เธอด่า
ปาดบ่ได้ย่างนะยะ ป้า
หา
หักทีแน่ๆนะคันป้าเมียนนะป้าแล้วบ่ป้าไม่ให้เจ๊ซ้ายด่าเฮา
เข้ม
บ่เข้มเฮ็ดได้ก็บ่พอ ให้มาชิมดูเลย
เอา เอาปลาแดกปรุงลงเฮ้ย
นี่เราบ่ห่อข้าวแล้วเขาว่าฉันมา
มาชิมดูมึงน่ะ
หืม <laughs> ห้องอะไรแม่
นั่งคอย
อืมดึงผมกูเอื่อยวะ
เจ้าสังเกตกินยังหลายเลาะแค่บ่สมปูสมปลาจังนั้น
โอ้ยไม่อยากเอาไปกินเลยแล้ว บงหลอนบงหลอน
หลวงป้าโดน
เอา
เออ
แม่ใหญ่
จอกจมปลายังเลยจะเขาบอกให้แค่กินน่ะ
มันย่านมันสมปลาอันนั้นปลาเถือกี้เพิ่นว่า
เป็นปลาเผือกที่ปลาลาแนว
แม่น
ปลาสอบสบายค่ะ นี่เขาลูกนี่แม่ไม่เคยออก
อืมห้องมาใหญ่ไปเอาแล้วบัด เออเป็นหยังร้อยปวดแขน
งานที่อะไร
บ่ลอย
กันไป
งาน
มันยันเท่าไหร่มันยันเงียบเฮา
ตัวน้อยอยู่ล่างพักใส่ข้าโตกแล้ว
อืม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 โอ้ยโอ้ยเนาะจะแม่นผีช่าง พูน
ดังด้วยนะ
แม่ใหญ่เอาบ่แห้งกะกวนเอ้ยทิน มือน่ะจักล่างหรือบ่อันรูปน่ะ <laughs> เนาะหำ
เงี้ยถึงเป็นยัง
อืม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 เพราะมันแนมเบิ่งเจ้าน่ะ
ห่วย โย่
อืม
หมา กินบอกเขาที่น้ำให้
อืมปากแดงๆน่ะเนาะหำ
ว่าอีปานมันยางก็ยำชื่อนะเนาะ
ไล่เข้าตู้เย็นแม่น
มันก็ค่าจะคำเขามาเฮ้ยว่ะเรียนปากเลย
ไป
ภูวินมายังลูก
อีปานก็คือเรียนนั่นล่ะ
หึ
ได้บอกเขา
เรียนปากนะ
เอ้าแม่บ่ได้ให้เจ้ามา เจ้าคือบ่เอาหอยเสลีมาแหล่นมึงเอาไปหอยเสลีกับติ๊บข้าวไป
ไว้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  เหยียบเลย
แล่นลูกแล่น
เอามาเห็นยัง
โอ้ยบ่ได้เอามาใส่มันเกณฑ์มายุบต่างหาก
อย่าปากอยู่ซื่อๆ
ในใต้ช่องฟีดเด้อลูก
คือเขียวทั้งเทิงนั่น
มันละออกเลยนะ
แกเรียกมาเตะบาทนี่มันจะได้ฉีดให้อยู่
ย่อไปงัวกระตุกนะ
ผู้ชายบ้านคือสิเห็น
อีหยังขึ้นแล้วนะ
กูบ่ได้เห็นเลย
จับดีๆเด้อนักเติบได้
กันกับผม
บักงัวบ่เมื่อเอาอีแม่มาเล่นนะ
บ่ได้อะ
ไม่แม่ร้อยมาอีแม่
แล้วบอกเขามาดอกเราอยู่กับเด็กๆ
เออ
ยังเขาบอกกุ้งนัว
บอก มันบอกปลาเฮือนมาดอก
อันนี้มา กินแล้วจังละ
มันติดเขา
ขาห้อย